สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยาด้วยครับเด้อ ครับมื้อนี้เชียงยา มากก็ มีเลขมาฝากแล้วครับ มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับมื้อนี้วันวันที่สิบหกเนาะครับเนาะ ครับคือสิม่วนสิซื่นหมดสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ สงกรานต์ครับ มื้อนี้ก็มีเลขของหลานสาวของเก๋ลำไยล่ะครับหลานสาวเกาหลีเนาะครับเนาะ เลขหลานสาวเมืองนอกเก๋ลำไยล่ะครับ เชียงยาพาเลาะก็ได้ไปขอน้ำเพิ่นล่ะครับ ขอน้ำเกลำไยครับก็เลยส่งมาให้นะครับ เป็นตัวเลขมาเนาะครับเนาะครับ ก็ มีความสุขสุขผู้สุขคนเนาะครับเนาะ เดือนเมษา ปีใหม่ ประเทศไทยเฮาล่ะครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของหลานสาวนะครับเนาะหลานสาววันงวดวันที่สิบหกเมษายนหกหกครับ เลขหลานสาวเมืองนอกครับ เพิ่นได้ส่งมาด่วนๆเลยครับ วี ไอ พี เลยครับนี่ด่วนสุดๆเลยครับนี่ครับคือสิไปจับท่านอยู่เนาะครับเนาะ จับลอตเตอรี่ก็คือสิท่านอยู่ดอกครับ ท่านอยู่ครับเพราะว่ามันมีเวลาหลายเติบอยู่ครับ ครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ จับเอาเด้อครับเด้อครับลอตเตอรี่เพิ่น หลานสาวเพิ่นก็ส่งมาให้วิ่งบนล่ะครับเพิ่นวิ่งบนมาให้ เก้ากับสองล่ะครับ วิ่งบนเนาะครับเนาะเลขวิ่งเพิ่นเก้ากับสองครับ เลขวิ่งเพิ่นก็ ก็ดีมาตลอดอยู่ครับเลขวิ่งครับ ครับจับเบิ่งเด้อครับเด้อเลขวิ่งลางเที่ยมันก็จับคู่มาให้ มันก็บ่เข้าเนาะครับเนาะครับ เก้ากับสองครับเลขวิ่งครับวิ่งบนครับ จับคู่มาให้ก็บ่หลายคู่ครับ ก็มีอยู่ห้าคู่ครับ เลขสองตัวเนาะครับเนาะเลข จับคู่มาให้ ห้าคู่ครับก็มี สองเก้าเก้าสองแหละครับสองเก้ากับเก้าสองครับ ห้าเก้า แล้วก็เก้าห้าครับ เพิ่นก็ขีดเส้นมาให้กับ สองสองแหละครับ มีสองสองเนาะครับ สองสองเพิ่นขีดเส้นมาให้ ครับเพิ่นเน้นมาให้กับสองสองสองเก้า ห้าเก้าล่ะครับ เลขครับ เลขหลานสาวเนาะครับเนาะหลานสาวเจลำไยครับ ครับอันนี้เป็นเลขหลานสาวเจลำไยส่งมาสดๆร้อนๆแล้วครับนี่ครับอุ่นๆอยู่ครับ ครับ วิ่งล่างเพิ่นก็ให้วิ่งศูนย์แหละครับ ศูนย์ตัวเดียวครับ วิ่งล่างเพิ่นให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวครับ ครับเพิ่นจับคู่มาให้ก็ห้าศูนย์ สี่ศูนย์แหละครับครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ด่วนๆนะครับเด้อครับ ก็หัวตะได้ล่ะครับครับ เลขสามตัวเพิ่นก็ให้มาสองคู่ครับ มีสอง สองเก้าสองครับ สองเก้าสอง ห้าเก้าสองครับเลขครับอันนี้เป็นเลขด่วนๆของหลานสาวเจลำไยล่ะครับนี่ครับ งวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะครับเนาะครับ ก็คิดว่าสิโชคสิหมานสุผู้สุคนอยู่เนาะครับเนาะ ครับ จับเบิ้งลอตเตอรี่พอมีอยู่ดอกครับ ครับ แผงใหญ่ๆเฮาก็สั่งเอาก็ได้ครับ อันเลข หลานครับเลขหลาน หลานเจลำไยครับของเราก็ดีมาตลอดอยู่ครับ เลขดีมาตลอด แต่ว่าเลขวิ่ง แกก็พยายามจับเบิ่งครับเลขวิ่งครับลางเที่ยมันก็จับบ่ถือคู่เนาะครับเนาะครับ เลขสามตัวเพิ่นก็ให้มาหน่อยๆนึงครับนี่ครับ สองเก้าสอง ห้าเก้าสองครับ สองตัวหน่อยๆครับเลข ครับอันนี้เป็น สุดท้ายแล้วล่ะครับเนาะ เพิ่นก็สิคัดมาให้หมดแล้วล่ะครับ ครับ เลข เลขบนเก้ากับสองนะครับเด้อเก้ากับสองครับอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืม เก้ากับสองนะครับเนาะ ครับ จับคู่มาให้กันหน่อยๆนึงครับ ครับ จัดเอา ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ คลิปนี้ ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางครับ บ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเนาะครับ ทางช่อง ครับเชียงยาพาเลาะ ครับช่องเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะนี่ ครับ เบิ่งไว้ครับเบิ่งไว้เบิ่งไว้ครับเข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยานำด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งติดตามนำครับสิบ่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆงามๆครับ ครับเอามาด่วนๆฟ้าวๆจังซี่ล่ะครับ วี ไอ พี เนาะครับเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเชียงยาพาเลาะก็สิได้ขอสวัสดีนะครับเด้อ โชคๆหมานๆสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับขอสวัสดีครับ